สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลาตี 4นะคะ ได้เดินทางมาถึงเขาคิชฌกูฏออกจากจังหวัดบุรีรัมย์3 ทุ่มนะคะ ในการมาไหว้เขาคิชฌกูฏเราสามารถ ขึ้นไปไหว้บนเขาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือเราได้ซื้อตั๋วนะคะ ในราคา 200 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็นั่งรถสองแถวโดยไม่มีหลังคานะคะ พอเราขึ้นมานะคะ เราต้องจ่าย 40 บาทค่าอุทยานนะคะ แต่สำหรับคน 60 ไม่ต้องจ่ายค่ะฟรีนะคะ อันนี้ก็เป็นการลงจากรถสองแถวแล้วค่ะ เราก็เดินขึ้นบันไดนะคะ ระยะทางจากนั่งรถสองแถวประมาณ 5.6 กิโลเมตร แล้วเราก็เดินขึ้นอีกนะคะ คุณยายไม่ทราบระยะทางว่าตีไปประมาณสัก1 กิโลถึง 2 กิโลนะคะ เราก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะว่าคนเดินเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วทุกคนก็มีความสุขนะคะ ฟังจากเสียงที่เดินขึ้นนะคะ แล้ววันนี้อากาศดีด้วยค่ะ เพราะว่ายังเป็นยามเช้านะคะ แนะนำอยากให้ขึ้นมาช่วงเช้ามืดนะคะ อากาศจะไม่ร้อนระหว่างเดินนะคะ เราก็ใช้เหรียญ10เคาะระฆังนะคะ ก็เห็นเขาทำคุณยายก็ทำไปนะคะ ก็ เป็นความสุขทางใจนะคะการทำบุญก็ขอให้เสียงกึกก้องให้นางฟ้าชั้นบนได้รับทราบว่าเราได้มาไหว้พระทำบุญนะคะ บนยอดเขาคิชฌกูฏค่ะ เหรียญ10นะคะหยอดในตู้ที่ ระหว่างทางขึ้นนะคะ ก็จะมีที่นั่ง ให้เราพักผ่อนตามอัธยาศัยได้ถ้าเราเหนื่อยนะคะ ตรงนี้เราก็มาถึงจุดบริการน้ำชาอุ่นๆนะคะ เป็นบริการฟรีค่ะ ทุกคนก็นั่งดื่มอย่าง หายเหนื่อยเลยค่ะ พร้อมกับบรรยากาศ ท่ามกลางสายหมอกนะคะ วันนี้หมอกลงจัดนะคะ คุณยายก็ได้ใช้บริการดื่มน้ำชานะคะอนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมที่มาบริการพี่น้องที่มาทำบุญวันนี้ด้วยค่ะ จากนั้นเราก็จะขึ้นเขาเรียกว่าประตูสวรรค์นะคะ ดูบรรยากาศทางขึ้นแคบๆนะคะ ค่อยๆเดินนะคะ เพราะว่า คนเยอะค่ะ พอเราลอดประตูสวรรค์เสร็จ พอเราลอดประตูสวรรค์เสร็จนะคะ ก็จะมี จุดเช็คอินอีกนะคะ จุดนี้เป็นจุดที่บริการดื่มน้ำมะตูมอุ่นๆเช่นกันค่ะ คุณยายดื่มเสร็จแล้วคุณยายก็มา นั่งตรงจุด ที่ให้นั่งนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศท่ามกลางทะเลหมอกชมอย่างมีความสุขเลยค่ะ เอาพอแล้วไปต่อค่ะ ถึงแล้วค่ะ ยอดเขาคิชฌกูฏนะคะ ที่ทุกคนปรารถนา อยากเดินมาถึงนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะรับชมในคลิปต่อไปในการมาไหว้เขาคิชฌกูฏกันนะคะ